สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติ ช่องคชโหรานะครับ เดือนนี้ก็มิถุนายนแล้ว แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกัน ต่อไปก็เป็นราศีมิถุนนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้ถึง 15 กรกฎาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ ด้านการเงิน ท่านจะมีการใช้จ่ายเงินยุ้มยิ้ม ใช้จ่ายเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องกิน เรื่องเครื่องประดับประมาณนี้นะครับ แต่เป็นการใช้จ่ายเงินเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆ ไม่รู้ใช้จ่ายทำไมประมาณนั้น ด้านการงาน ท่านจะประสบความสำเร็จผลงานดีได้รับเงิน ด้านความรัก ท่านก็มีความรักที่มั่นคง มีเกณฑ์ที่จะได้คุยกันเรื่องการแต่งงานเดือนนี้แหละครับ ทั้ง 12 ราศีในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีความเป็นไปก็ตามที่ได้อธิบายให้ฟังแล้วนะครับ จากนี้ไป โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก